สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 10 เนาะครับเนาะ วันที่ 10 วันที่ 10 พฤษภาล่ะครับ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ก็มีแนวทางครับ มีแนวทางครับ ก็แนวทางตัวเลขล่ะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็นของเลขหลุดจากเมืองนอกล่ะครับ เลขเมืองนอกนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขเมืองนอกเพิ่นก็ดีมาตลอดครับ เข้ามาตลอด เข้าทุกงวดล่ะครับ ยกเว้นว่าเพิ่นสิบ่ส่งมาให้จั่งบ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้ครับ ส่งมาให้ทุกงวดทุกงวดล่ะครับ ครับ ช้าแน่เร็วแน่ก็เป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะ ตามเวลาของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางเมืองนอกพุ้นล่ะครับ ครับ เพิ่นได้มีโอกาสก็ได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ทางช่องก็ได้ลงให้เอฟซีเบิ่งครับ ทุกงวด บางงวดก็สิบ่มีเวลาครับ เพิ่นก็สิบ่ได้ส่งมาให้ครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ ขอเพิ่นแล้วครับ ครับ ขอตัวเลขเพิ่นว่าเอฟซี ครับ เอฟซีอยากเห็นตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขเพิ่นก็เลยส่งมาให้ครับ ส่งมาให้ด่วนๆล่ะครับ ฟ้าวๆเนาะครับเนาะ ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดงวดวันที่ 10 เด้อครับเด้อ ครับ มาเบิ่งงวดวันที่ 10 ครับ ครับ ก่อนสิไปเบิ่งงวดวันที่ 10 มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นเป็นจังใดครับ มาจังใดครับ ทุกงวดล่ะครับ เดี๋ยวผมสิให้คำนวณให้เบิ่งครับ ทุกงวดของเพิ่นสิวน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 มาจังซี่ครับ ครับ วนไปวนมาวนไปวนมา เข้าทุกงวดครับ สำหรับเลขรูดเพิ่นก็บ่หลายโตครับ เอาตัวเดียวไปเจาะไปเด่นเลยครับ ครับ เป๊ะๆของเพิ่นครับ สูตรคำนวณเพิ่นครับ ก็สิขอเพิ่นอยู่ดอกจักหน่อยครับ <laughs> ครับ ก็สิขอมาคำนวณเองเนาะครับเนาะ ครับ <laughs> ครับ เว้าไปจังซั่นล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ก็ให้เพิ่นคำนวณละครับ เพิ่นคำนวณจั่งแม่นเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เอา เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะ บัดนี้ครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของเพิ่นครับ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 8 ครับ เพิ่นรูดไปตัวเดียวครับ 1 ครับ เข้า 1 เต็มๆเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขที่ออกก็ 6619 ล่ะครับ เลขที่ออกเนาะครับเนาะ เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มักผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ให้รูดไปที่ 1 จับคู่มาก็ 13 12 18 16 เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ สำหรับตัว 91 ล่ะครับ 9119 เนาะครับเนาะ ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับ ครับ สำหรับเลขเป๋าของเพิ่นก็ 11 ล่ะครับ งวดที่แล้วครับ ครับ เลข 11 ของเพิ่นก็มางามเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวของเพิ่นก็บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นให้มาก็ 619 ครับ มันก็ออก 619 ล่ะครับ สามตัวแตกเนาะครับเนาะ ครับ มาสามตัวแตกสำหรับเลขเมืองนอกครับ 567ล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ321ครับเต็มๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วครับ3ตัวแตกครับ3ตัวมาเด็ดๆเด่นๆเลยครับ ครับบ่ต้องกลับบ่ต้องหยังเต็มๆครับครับมาเบิ่ง เข้าไปเบิ่งนะครับเนาะตอนนี้ครับเว้าหลายครับ FC ก็สิว่าให้อีกละครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขครับตัวเลขงวดต่อมานี่แหละครับ งวดวันที่ 10เนาะครับเนาะครับ วันที่10วันศุกร์ครับขอให้พี่น้อง FC มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เอาไปสุขไปหมานกันครับเอาไปโชคไปร่ำไปรวยกัน สำหรับตัวเลข ก็เป็นเลข เมืองนอกเนาะครับเนาะครับเพิ่นส่งมาให้เฮาก็จับไปครับเลขเมืองนอก สำหรับตัวเลขของเพิ่นบ่หลายตัวล่ะครับ เน้นๆไปเลยครับ ค่ะเลขเมืองนอกเพิ่นให้ไปที่ ครับเป็นลาวนะครับเนาะลาวพัฒนา ลาวเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนา สำหรับ เลขรัฐบาลไทยเพิ่นก็สิคำนวณมาให้อยู่ครับ รอไปเนาะครับเนาะครับ วันที่10นะครับวันที่10พฤษภาคม67เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นให้รูดไปที่ตัวเดียวนะครับรูดไปครับ รูดไปที่8ตัวเดียวครับ8ครับ จับคู่ เพิ่นจับคู่มาให้6คู่ครับ6คู่ด้วยกันครับ มี6คู่ด้วยครับเด้อครับมี98 98มี88 98 88 87แหละครับ87 87 85 85 84 84เอา8ไปรูดนะครับเด้อผู้ใดมัก8ตัวใดก็เอาไป8ไปครับ เอา8ไปรูดเลยครับ81ครับก็มีอยู่6คู่ครับ ก็ สำหรับเพิ่นมักอีกชุดหนึ่งก็ เป็นตัวนี้ตัวรองนะครับเด้อเพิ่นว่าครับ ครับ เด่น8รอง1แหละครับ เอาเด่น8รอง1เด้อครับเด้อครับ รอง1ไว้ก็ได้ครับ ก็เพิ่นจับคู่มาให้สำหรับเลข3ตัวครับ1 5 7 1 5 7แล้วก็7 1 5 7แล้วก็1 8 7 187 ตัวสุดท้าย 875 875 ครับ ครับ มีแค่นี้ครับ สำหรับตัวเลขเมืองนอกเพิ่นส่งมาให้ทุกงวดแล้วครับ ครับ เมืองนอกเนาะครับเนาะ เป็นชุดงามๆ ของเพิ่นล่ะครับ ชุดนี้เพิ่นว่าเก่งสุดๆ ครับ เอาไปร่ำไปรวยเพิ่นว่า ครับ บ่มีการปิดบังกันครับ สำหรับตัวเลขครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ กลมพร้อมงวดที่แล้ว แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ เป็น 91 ครับ เรารูดไปที่ 8 นะครับเด้อครับ เด่น 8 เด่น 8 ตัวนี้เป็นตัวรองครับ รอง 1 ครับ สำหรับตัวกลมของเพิ่นก็ 87 แหละครับ ตัวเน้นของเพิ่นนะครับเด้อ กลม 87 81 87 81 ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับเด้อ 85 นี่ครับ กลมเด่นสามตัวก็ ครับ ตัวนี้เป็นตัวรองครับ ครับ งามๆ เด้อครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีครับ ชุดนี้มาเต็มๆ สามตัวครับ เพิ่นว่า สำหรับเลขครับ เลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ การพนันมันก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อ คนละบาท 2 บาท พอได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกไปโรงเรียนนะครับเด้อครับ ช่วงนี้กำลังเปิดเทอมเนาะครับเนาะ หาเงินค่าเทอมให้ลูกไปโรงเรียนก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่ากันครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เลขเมืองนอกครับ ครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับผู้มักผู้ขัดก็ผ่านครับ ครับ สำหรับเลขเมืองนอก เลขหลุดเมืองนอกเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ก็รูดไปที่ 8 ครับ ตัวรองของเพิ่นก็ 1 เด้อครับเด้อครับ เอาไปลองเบิ่งครับ จับคู่มาให้ก็ 98 88 87 85 84 81 แหละครับ เอากลับเอาเด้อครับเด้อครับ ไปกลับเอา งวดที่แล้วก็เพิ่นบ่กลับให้เนาะครับเนาะ เข้าตรงๆ แหละครับ ตัวเจาะของเพิ่น 91 ครับ มันออก 19 ครับ งวดที่แล้วครับ แต่ว่าเลขสามตัวของเพิ่นก็มาเด็ดๆ แหละครับ เพิ่นมากลับตัวเลขสามตัวพี้ครับ ครับ ก็พยายามเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ก็ 157 แหละครับ เลขสามตัว 187 875 แหละครับ ครับ ครับ งามๆ นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับ ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขนะครับเด้อ สำหรับวันศุกร์มื้อนี้ ศุกร์สุดสัปดาห์แล้วครับ ขอให้สุขๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ครับ ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ให้ได้แต่ความเจริญนะครับเด้อครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ก็ขอสวัสดีครับ